สวัสดีครับ ร้าน BR Skirt นะครับผม วันนี้พามาชมรถตู้นะครับ Commuter นะครับ คันนี้มาจัดเป็นชุดรอบคันนะครับผม 7 ชิ้นนะครับคันนี้ สเกิร์ตหน้านะครับ สไตล์ญี่ปุ่นนะครับผม เรียบๆนะครับ แต่สวยงามลงตัวทีเดียว ครับด้านบาร์ครับตรงนี้นะครับ ด้านบน มีชุดครอบกระโปรงหน้านะครับ ครอบกระโปรงหน้าชิ้นใหญ่เลยนะครับผม รถดูสวยงามมีมิติมากขึ้น ครับแล้วก็ชิ้นบนนะครับ ชิ้นเล็กตัวนี้นะครับ มีเจาะช่องตะแกรงแบบนี้ด้วยนะครับ ชิ้นบนนี้จะเป็นครอบบังปัดน้ำฝนนะครับ ตัวบังปัดน้ำฝน ครับไล่มาดูชิ้นข้างนะครับ ชิ้นข้างตรงนี้จะมีตัดดำเงาด้วยนะครับ เล่นสี2สเต็ปนะครับ ลงตัวทีเดียวนะครับชุดนี้ มาชมด้านท้ายบ้างนะครับ ด้านท้ายนะครับจะมีไฟหรี่ไฟเบรกนะครับ เป็นไฟ2สเต็ปนะครับผม ด้านบนมีเติมสปอยเลอร์นะครับ สปอยเลอร์แบบมีไฟเบรก ดีไซน์ออกมาคมดีนะฮะ ครับรถตู้เราก็มีนะครับที่ร้าน มาจัดเต็มแบบนี้ได้เลยนะครับ นะครับประมาณนี้นะครับชุด 7 ชิ้น Commuter นะครับผม สนใจอยากแต่งทักมาเลยร้าน BR Skirt โซนมหาชัยพระราม2นะครับ จัดให้แบบนี้เลย วันนี้เราไปก่อนขอบคุณที่รับชมกันสวัสดีครับ